โอเคค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะคะ เข้าสู่สัมมนา All in ขอนแก่น ขอเสียงตบมือให้กับโค้ชเจมส์ของเราหน่อยนะคะ
คือไม่อยากถามค่ะแต่อยากบอก
ได้
รักโค้ชเจมส์นะคะ
ครับผมรักทุกคนเหมือนกันครับสวัสดีครับ
ที่ประทับใจครั้งแรกเลยก็เพราะว่าเทคนิคที่โค้ชเจมส์สอนนะคะที่ไม่เหมือนใครเลย เพราะว่าก็ศึกษามานานแล้วเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่กล้าเทรดสักที แต่พอได้รู้จักโค้ชเจมส์แล้วแบบเอ้ยโค้ชเจมส์สอนเทคนิคที่ไม่เหมือนใคร
ครั้งแรกที่เห็นในคลิปเลย คือแกเป็นมวยหมัดหมัดครับชอบมากครับ คือเทคนิคมันก็เหมือนกันเกือบทุกที่แต่ว่าของแกเนี่ยมันชัดเจนดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตขอเสียงตบมือให้กับตันเทรดดิ้งหน่อยค่ะ
วิธีการต่างหากล่ะจะทำให้เป็นการลงทุนหรือการเทรด ถ้าเรารับรู้มีความสามารถในการตระหนักรู้ว่าการลงทุนแท้จริงแล้ว key สำคัญเนี่ยคืออะไร มันผิดหรือถูกเพราะอย่างไรมากกว่าครับผม
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกราครับ ไม่มีอะไรอยู่ยั้งยืนยงบนโลกใบนี้ สิ่งที่พี่ต้องทำตอนนี้ก็คือตักตวงความรู้ให้เยอะที่สุด แล้วก็เอาไปพัฒนาตัวเองทำให้ตัวเองดีขึ้นนะครับทำให้ครอบครัวสบาย ไม่ต้องไปหวังถึงคนอื่น ไม่ต้องมองถึงคนอื่นก่อนครับ มองตัวเองก่อน เอาตัวเองให้รอดก่อน แล้วสังคมเนี่ยเราเรามีเงินแล้วเราไปช่วยเหลือได้แน่นอน
สามสองหนึ่งเฮ้